สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านกะลัน อำเภอศรีขอรภูมิ
พูดนางไปทายคนหลายๆเขาใส่ชุดแบบนั้น
จังหวัด สุรินทร์นะครับผม โอ้นี่แหละของผมข้อเสียคือ เวลาถ่ายกล้องหน้าแล้วกลับไปกล้องหลังบ่ได้บัด อ้าวไม่เป็นไรครับ มื้อนี้ถ่ายกล้องหน้าครับบ่ถ่ายกล้องหลังละ มื้อนี้เราแต่งตัวแล้วแต่วันนะครับพี่น้องครับ เรามี รำถวาย ตอนนี้รออาจารย์นักดนตรีเช็กซาวด์แล้วนะครับพี่น้อง นี่ ตอนนี้ทุกคนก็มา standby นะฮะ เตรียมพร้อมไปรำถวายนะครับ
มันที่นี่ มันที่นี่รุ่นใดคนนี้แล้วมั้ง
เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งพี่สวัสดีครับ พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งหน้าเวทีนะครับ ว่ามีคนมาหรือยัง ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มนะครับผม เห็นว่าเป็นงานประจำปี พี่น้อง ทางบ้านกะลันทางศรีขอรภูมินะครับ นี่ อาจารย์เพิ่นกำลัง check sound นะครับ ทดสอบระบบไฟแสงสีเสียง ตอนนี้พี่น้องก็ กำลังทยอยเข้ามานะครับผมเพราะว่า อีกเป็นชั่วโมงนะครับ ยังไม่ถึงเวลาทำการแสดงนะฮะ
แสงไฟมันส่องพี่น้องอาจจะมองบ่เห็นความสวยบรรยากาศจะเหลือหน่อยลงนะจังหน่อยจ้ะ
อย่างนอกตาเนาะ
แม่ ล่ำมาถือแค่นักเทือ
ลำบ่ถือแคนอีกเลยติ
แม่นอนหลับแม่ฟังออกน้อยๆออก
แม่
อยู่น้อยๆเปิ้นออกอยู่
มันเป็นเอียงที่แบบว่าเวลาเราเสียงเป็นหวัดแล้วเราขึ้นที่ปกติมันจะต่ำกว่า เราขึ้นปกติไปหมด บ่เกี่ยวหรอกมึงลำถึงเลยมึงบ่ฟังแคน
อ้าวมาแล้ว เพลงลิสถิต เดี๋ยว stop ก่อน นี่คือช่วง check sound ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก่อนที่
โอเค
เฮาสิไปลำถวายนะครับ คนกำลังเข้ามา หลายแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้คนกำลังย่างเข้ามานะครับ
พ่ออาทิตย์ว่าไง เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีจะมีไปรำถวายด้วย
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับพี่น้องครับ
เอาสักเพลงไหมครับอาจารย์เต๋าให้พ่ออาทิตย์
เป็นงานประจำปีของพี่น้องทางบ้านกะลัน ตำบลยาง อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับ ตอนนี้รออาจารย์นักดนตรี check sound นะครับผม ทุกคนก็ มา standby นะฮะ ตอนนี้มีพี่นนท์แม่แก้ม พี่เบียร์ พระเอกตัน แม่รุ่งน้องมานะนะครับ พระ <coughs> เอกขวัญ พี่โบ๊ท แล้วก็พี่ปามี่นะครับ แล้วก็แม่ปีนะครับ ส่วนบอมแบมอยู่เต้นข้างในนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับ รออีกเพลงหนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเบิงพออาทิตย์ check sound นะครับ สะอื้นอวยพร
ยงเขาโห่ว่ามาเยอะส่วนเสริญเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาลั่งให้การดาที่ขอเอาน้ำตาแทนคำสั่งลั่งให้นาง เธอ เธอจงเป็นสุขเถิดเอ่ยจงเป็นสุขเถิดนาง ฟังตัวไอ้ขอตายตัดตื้อฟังตัวไอ้ขอตายตัดตื้อเพียงแต่น้ำของให้หัวใจเป็นคนตายโชคที่ไรมีแต่ผู้รักที่รักฟังที่หักขาดคนบ่มีใดถึงจะใดก็จะต้องพบกันบ่พอกันเป็นห่วงสนองสีส่วนผมมาผู้เดียวรักผู้เดียวแห่งเดียวเอาจากเขาออกมาทีหลังก็ยังใจนั่งงงเอาเด้อสุขที่ฟ้าเป็นพันว่าเอาเด้อสุขที่ฟ้าเป็นพันว่าได้คำสั้นตอนน้องที่ขอหอมขอพรเสียงที่อ้อนข่าวเสริมสูง สวยบริเทมาตอนตกลีน้ำบางอ่อนผู้รบหมอนอิงเธอบัง ขอให้รักของน้องจีรังเสียงจากผู้มีนางจงฟังดี เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลกกวงเป็นสักขีจากผู้แพ้รักยังสนาจนความหลังดีสละแล้วทางนี้คงไม่ขอนี้จากไปใจของเราเป็นห้อยหวันใจของเราเป็นห้อยหวันรักของมันเป็นสักผู้เบิ่งการต่อสู้มาสืบหันผสมตั้งแต่บอกนี้ให้เจ้าหลังสู่ความโลกแท้มันบ่ได้โอ้ยไทยอ่า
เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง check sound เสร็จเรียบร้อยสองเพลงครับ
ขอบคุณครับผม ทดสอบ
หลังจากนี้ก็
กระแสเสียงจากเวท
สิเริ่มเดินีทางนะครับไป
ครับทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เดินทางควบคู่กับผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
ลำถวายนะครับผม ครับพบกันส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเปี๊ยกลำเพลิน Official ครับผม
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วยางของ
สวัสดีครับ